ชมพู่แอฟกับค่าเหนื่อยเงินก้อนแรกจากการทำงานในวงการบันเทิง ต้องบอกเลยว่าเป็นสองนางเอกซุปตาดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับชมพู่อารยาและแอฟทักษอร ซึ่งตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันพวกเธอฮอตและปังไม่ไหว มีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์โฆษณาพรีเซนเตอร์ ปัจจุบันพวกเธอก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่ตลอดมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก แถมสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรพวกเธอได้จริงๆ ล่าสุดในรายการสามแซ่บชมพู่แอฟได้เล่าถึงรายได้ก้อนแรกจากการทำงานในวงการบันเทิงให้ทุกคนได้รู้กัน ชมพู่เผยถึงเงินก้อนแรกที่ได้จากการทำงานให้ฟังว่า เงินก้อนแรกในชีวิตเลยเหรอ ที่ทำงานประมาณ 4,000 บาท 3-4,000 บาท ถ้าถ่ายโฆษณาเป็นตัวประกอบได้ 4,000 บาท ส่วนละครเรื่องแรกก็หลายๆ ตอนรวมกันก็เป็น 6 หลักอยู่ แต่พอบวกลบคูณหารค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำมันรถมันก็แบบคุ้มเหรอ แต่มันก็ทำไม่ได้มีคำถามมากเพราะเราเด็กมาก ส่วนทางด้านแอฟเล่าถึงค่าจ้างในการทำงานครั้งแรกให้ได้ฟังว่าจำได้เลยว่าเป็นงานถ่ายโฆษณาถ่ายถึงเช้าเลย 30,000 บาท แต่ถ่ายถึงเช้าเลยนะ สมัยก่อนไม่มีฟิกเรื่องเวลา ถึงไหนถึงกันยันเช้าก็คือยันเช้า ก็ไม่รู้ว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมแต่ปัจจุบันพวกเรามีค่าตัวที่สูงมากนะจ๊ะบอกเลย